สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับวันนี้พาพี่น้องมาสำรวจอัปเดตราคาวัวควายครับที่ตลาดสมสนุกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคมพ.ศ. 2567 ครับพี่น้องวันนี้วันอาทิตย์งัวเข้าหลายเติบนะครับพี่น้อง เป็นตลาดวัวตลาดควายนะครับเปิดทำการซื้อขายทุกวันพฤหัสบดีแล้วก็วันอาทิตย์นะครับ เป็นตลาดเล็กๆแต่ว่าของถูกครับพี่น้อง พิกัดตั้งอยู่เส้นอำเภอบรบือแล้วก็มหาสารคามนะครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องท้าวเงาะผู้หากินหมานแล้วก็ ช่องทำกินถิ่นอีสานนะครับพี่น้องเอาบ่เสียเวลาครับพี่น้องพาพี่น้องมา
มัดจำ
ชมบรรยากาศการต่อรองราคา
ใจเงินอยู่บ้าน
อันนายฮ้อยติอันน้อยๆนี่ อ๋อนี่
ขายนี่นะเพิ่นซื้อกันแล้วเนี่ย
เอาซื้อกันแล้วติครับ
เพิ่นซื้อกันแล้วขายให้ยาย
อ๋อ
ออก YouTube เพิ่นขายให้ยาย
<laughs> ยาย มาซื้องัวติครับสวัสดีครับผมมาแต่บ้านไหนล่ะแม่
ครับ มาแต่บ้านเจนเทา
อ๋อใกล้ๆเฮาเนี่ย
แม่น
พ่อมาแต่บ้านไหน
เนี่ยตานี่ขายให้เนี่ย
บ้านเดียวกัน <laughs> บ้านเดียวกันคือบ่ขายอยู่บ้านโลด <laughs>
เบิ่งให้แน่ถือครับว่า
ถือครับบ่
17 17 900
17,900งัว
ประกันเสื่องมาแล้ว
ผสมแล้ว
แม่น
โอ้เป็นงัวสาวงัวสาวผสมให้แล้วครับ
ถือครับว่า แม่น เสื่องตัวงัว
เอาพี่น้องเบิ่งงัวราคาถูกครับ
สองลำนี่ละถือครับถือ
เพียสูงเกือบ150เป็นงัวสาวนะครับพี่น้อง 19,500 บาท นี่คน
17,900
17,000
900
<laughs> มาแม่น 19,700 17,900
ตั้งว่า
บาท <laughs> พี่น้องตัวบักใหญ่งัวตัวละ 17,900 ครับ
ผมว่า20,000
อาจจะเคยเป็นลำปีมานิดนึงครับพี่น้อง นี่ซื้อขายกันแล้ว
เดี๋ยวหลานไปส่งให้หลานเอา200
นี่มีบริการส่งถึงบ้านครับพี่น้อง
เอา 200 เอาจังซี่
อันนี้นายฮ้อยติน้อยๆนี่
ซอยกันลดเล่า100ให้ยาย100
อ๋อมาซื้อ
ให้ผู้ละ100
อ๋อนี่ซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
ออกสายล่าหลานเป็นรถ
<laughs> บรรยากาศการต่อรองราคา
100
<laughs> สวัสดีพ่อสวัสดีครับผมมีอีกตัวพ่อ แม่สาวสิพ่อเอาแม่สาวพี่น้องแคนๆขาใหญ่ๆเปรียบเทียบราคางัวแม่สาวด้วยครับโอ้กุกโค่นหางดีครับ ผู้ใดมีเงินพี่น้องช่วงนี้ถือว่าเป็นหน้าที่ทองสำหรับคนอยากซื้อไปชุดตั้งฟาร์มหรือ เพราะว่าเขาได้ราคาถือครับตอนนี้งัวในตลาดคือราคาเนื้อนะครับพี่น้องโดยเฉพาะผู้ใดอยากซื้อไปเลี้ยงงัวแม่ ตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับงัวสาว ตัวนี้ห้องจักบาทพ่อ
เอา19,000เนี่ย
19,000ของเพิ่น 17,000 ติพ่อตัวบักใหญ่ <laughs> โอ้สิลดเยอะสิลดเยอะ
สิรุดเยอะสิรุดอยู่
นี่ครับแต่ว่าตัวนี้มันก็เนื้อหนังดี
ตัวนั้นจังสิจังไดดอกตัวนี้มันว่าบ่ได้มีปัญหา
อ๋อตัวนี้รับประกันครับพี่น้อง 19,500 บาทเนาะพ่อเนาะ ราคาต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ได้มาตัวพ่อ
ตัวเดียวล่ะ
ได้มาตัวเดียวฝากเบอร์นี่พ่อ มีเบอร์ป่ะ
080
080
766
766
2386
2386เนาะ
พอยี่สำเร็จ
พ่อสำลิดครับบรบือ นี่พี่น้องยายเพิ่นซื้อไปแล้วนะครับตัวนั้นละ 17,900 บาท
ตัวใหญ่เรารถ
<laughs> มากับหลานหน่อยครับนี่ เพิ่นจับเสียกเอาเลย
ไปน้ำเขาเขา
เออ
ให้บ่
เออโอ้เพิ่นย้านนะ
ที่ก็พอแม่เขาอีก
อ๋อเนี่ยนี่ดิคนซื้อ
นี่แหละ
คนสิซื้อไปเลี้ยงตินี่ <laughs> ว่าน่ะเพิ่นเห็นแม่คือบ่ไปนำเพิ่นมานะเพิ่นจูงงัวขึ้นรถย้านงัวเสีย <laughs> เออย่านงัวเสียครับ
ตั้ม
ขายไปแล้วครับ 17,900 บาท
วิไลมันฝางวิไลมันฝาง
มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้อง เอาพ่อเคนสวัสดีครับผม ไหนบ้างตัวพ่อ
แต่ว่าตัวนี้ครับ
เอาของงามพี่น้องเป็นแม่แดงโบดสาวสวยเลย โอ้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ไหนนะพ่อเนาะ แต่ว่าเคยเป็นลำปีมาก่อนแต่หายเรียบร้อยนะพ่อ ลูกพ่อได้แล้วครับ
พ่อนี่ว่าชัดเจนนะครับ
บ่ชัดเจนเนาะทับหลอดแล้วครับพี่น้องแต่ว่าเฮาเบิ่งเนื้อหนังเอาสวย สูงประมาณ145บวกลบ แดงๆแบบนี้ บ่ถึงผสมนะพ่อเนาะยังไม่ผสมนะครับ
พ่อน้ำนมอยู่
ฟันน้ำนมพี่น้องเบิ่งโคนหาง โอ้แต่ว่ารับประกันว่าแดงเบิดโตนะครับพี่น้องนี่สวยๆเลย ใครอยากได้แม่บอกแม่พันธุ์ ตะกี้แพงบักคักเด้อพ่อ บ่แม่น 50,000 60,000 มันติตัวนี้
แม่นพูดว่า
<laughs> บัดนี้ราคาเท่าไหร่
เปิดไว้33,000ครับ
33,000 บาทครับพี่น้องเอาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์แดงๆต่อรองได้อีกว่า ต่อได้อีกเนาะของพ่อเคนครับพี่น้อง สูงประมาณ145บวกลบครับ เป็นแม่สาวอายุ
เชื่องครับ
เชื่องครับจับได้ใบได้ครับพี่น้อง
รูปใส่ได้บ่
เอาไปทับเอาอีกบ่โดนได้ทับดอกครับ
มาตัวไหนผสมเอา
มักตัวใดใส่เอาพี่น้องปกติงัวนี่ยืนข้างหลังนี่อันตรายได้นี่จับได้ใบได้ ฝากเบอร์พี่น้องนะครับหอยเคน
062
062
175
175
6119
6119พ่อเคนครับผมสวัสดีครับผมเช็คโชว์มานพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
บรรยากาศการซื้อการขายนะพี่น้องวันอาทิตย์ส่วนมากชาวบ้านก็จะเข้ามาซื้อนะครับวันอาทิตย์วันหยุด
เขาเลี้ยงแล้วแม่เบา
หอยชาติสวัสดีครับผม
ครับผม
ได้มักตัวพ่อ
นี่แหละครับนี่แหละ
โอ้แม่สาวติ
แม่สาวเปิดไป 20,000
โอ้สูงยาว สูงยาวอลาดแข้งขาใหญ่ครับเป็นงัวกระดูกใหญ่ สูงประมาณ140บวกบวก40บวกลูกพ่อใดพ่อลูกบ่
พุดตั้นครับ
ลูกฮุตตันเนาะ อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
ประมาณ14 เดือน
ประมาณ14เดือนลูกสาวฮุตตันกระดูกใหญ่เป็นงัวโครงสร้างใหญ่ครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สองเพียงๆครับ
สองเพียงประมาณสองเนี่ย
20,000
22,000นี่เด้
20,000ซื่อๆครับ
20,000ซื่อๆโอ้พี่น้องคือภาษาในห้อยนะครับสองเพียงก็คือ20,000ครับพี่น้อง แสดงว่าหลอดสองได้
ได้เด้
โอ้ตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง นี่ โอ้ กระดูกใหญ่กระดูกใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ หุดตัน14เดือน
ครับ
ได้มากตัวครับวันนี้
สองครับตัวเซ็ตตัวหนึ่งขาย
ตัวเถิกขายแล้วขายกี่บาทตัวเถิก
ขาย11,000ครับ
10,000เดียว อ่ะตัวเถิกขาย10,000ครับสายเนื้อครับสายเนื้อตัวนี้ครับ10,000อันนี้ขายแล้วครับ ขายแล้วสูงประมาณ130บวกๆครับ10,000 บาทขายเรียบร้อย ฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
080
080
817
817
0240
0240เนาะ
ครับผม
ของพอชาติบ้านไอ้
ฝางครับ
ฝางมันฝางโนนละสีครับอำเภอบรบือขอบคุณหลายๆครับที่ชมมันเพราะสวัสดีครับผม นี่ครับบรรยากาศการซื้อการขาย อยู่
เด้องัวถือสิได้ว่าบ่10
<laughs>
บาท
อย่ายายก็มาหาซื้องวดติยาย
แม่น
<laughs> ได้อีกตัวไป
นี่นาเพิ่นว่าแพงเลยบ่ได้กัน
โอ้มากำลังมาต่อเพิ่นเอาตัวนี้ติ
ต่ออยู่เหลียวเพิ่นบ่ลงแม่
ตัวห้อยชาติอู้มันตัวใหญ่เด้แม่
เอาก็งัวเนาะบ่ใหญ่เฮ็ดจังได๋
<laughs> ก็งัวเนาะบ่ใหญ่จังไดเนาะติ
หาเว้าเถอะ บ่น้อยจะเอาไปเฮ็ดหยังเด้อ
<laughs> ก็น้อยจะสิไปเฮ็ดหยังเนาะแม่เนาะ <laughs> ยายดักได้เท่าใดยายต่อห้อยชาติได้เท่าใด
ได้เลยแต่ว่าขาดทุนแม่
แม่สิให้เท่าใด
ให้15นะ
แม่สิให้15 15,000
เพิ่นสิเอา16 700เพิ่นโอ้ยแม่บ่มีเงินพอดอกซั่นดอก
บ่เพิ่นสิให้ 16 700โอ
แม่น
้
แม่ให้15 ตั้งแต่ของแม่นะแม่
โอ้บ่หลายเดะเนาะ 16,000
มีตั้งแต่รุ่นนั้นน่ะขาย21,000น่ะ
นะครับพี่น้องเอ้ามันได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ตัวใหญ่ ขอบคุณหลายๆแม่ <laughs> ที่มาหาซื้องัวขาดกันอยู่ประมาณ 1,000 เดียว
มาหยังกันซั่นน่ะมาหาถ่ายรูป
ผมก็มาหาทายแม่นี่ล่ะ <laughs> มาแต่บ้านใดล่ะครับ
เออ บ้านเป้าเนี่ย
บ้านเป้านี่เนาะบ้านเป้า
ของแม่ขายแล้วแม่เลยว่าสิมาซื้อเอาจักสองตัว
ไอ้บ้านแก่นท้าวนี่เนาะ อืม
ว่าสิเอาตัวละ15 15,000นี่นะ
หาตัวละ10,000กว่าบาทนี่เนาะ
แม่นแม่สิเอาจังซั่นซั่นเด้เอาแม่สาวแม่หึ
เอาไปเป็นแม่สาวเนาะ อยู่บ้านมีจักตัวอะ
บ่มีขายมื้อแล้ว
ขายเบิดแล้ว
มันเซิงมันเซิงบ่ติดนะ
<laughs> มันซื้อมาติดโอ้
คันแม่นมันติดมันก็สิออกอยู่ระยะนี้วันเถาะบัดนี้เอาหมอมาเบิ่งเขาว่ามัน
อืม ครับผม
ซอดบัดนี้แม่เลยสิขายแม่ขายมื้อแล้วว่าสอบกับตัวถึก
อ๋อ ดีแล้วๆอันไหนมันเป็นหมันก็เอามาขาย <laughs> เอาไปแม่ไหมเอาไปขยายพันธุ์เอา
จังว่า แม่ให้เพิ่น15เพิ่นบ่เอาเลย
เออเดี๋ยวค่อยขยับมาใส่เอาใส่กันเอามันตัวดีอยู่ครับตัวนี้ให้15,000
แต่ว่ามันสิเซิงง่ายบ่ซั่นเด้
โอ้14เดือนก็อีกบ่กี่เดือนหรอกครับได้ผสม เอาขอบคุณหลายๆแม่
เลี้ยงยามใดจังซี่มีตั้งแต่ ลูกห่างนั่นน่ะ
เลี้ยงเยอะ อ๋อ
บ่แพ้นำเขาจักแบบเทียบเขาเลี้ยงรุ่นเต็มคอกโลด
<laughs> เขาเลี้ยงรุ่นน่ะออกเอาออกเอาติ
เออ
เออต้องหาแม่ที่ให้ลูกถี่ๆเด้อแม่เด้อ
ก็จังว่าแม่จะหาจังซั่นล่ะ
<laughs> แม่เลาอยากหาครับพี่น้องอันไหนที่มันให้ลูกถี่ก็เป็นตาเก็บครับ บรรยากาศการซื้อขายนะครับพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นโซนแม่ลูกเดี๋ยวหาแม่ลูกราคาเบาๆให้พี่น้องเบิ่ง กำลังต่อรองราคากัน นี่ทางนี้ เอาสายเนื้อครับสายเนื้อสายขุน จักบาทเนาะครับสายเนื้อนี่ งูปูนี่
12,000ครับ
ตัวละ 12,000 บาท อันนี้คือราคาห้องนะครับพี่น้อง 12,000 บาทไอ้ ตัวผู้สูงประมาณ130กว่าๆครับประมาณ135ตัวนี้ก็น่าจะ130บวกๆครับราคาร้องอยู่ที่ 12,000 บาท แม่ลูกแล้วครับแม่ลูก เอาลูกไปใส่ล่ะ โอ้นั่นติลูกอ๋อ อันนี้ตัวแม่นะครับพี่น้องตัวแม่ อันนี้ลูกสาว อ๋อหลงแม่เหรอครับพี่น้องโอ้ลูกสาวตัวดี อ่ะลูกสาวตัวดีครับพี่น้องเพิ่นห้อง 20,000 แต่ว่าพี่น้องต้องสังเกตในตลาดต้องดูตำหนิต้องนั่นหลายๆอย่างนะครับ ผมดูแล้วตัวนี้มีตำหนินะครับพี่น้อง ตำหนิหม่องใดคือสายบือครับพี่น้องสายบือเขาเรียกไอ้สายบือเทียนนะครับ แม่ลูกไอ้นี่ครับลูกแล้วก็แม่ตัวนั้น เพิ่นห้อง 20,000ราคาผิดสังเกตพี่น้อง <laughs> มีตำหนิก็คือสายบือ สายบือเทียน แต่ว่าก็ ห้องแค่ 20,000แหละครับพี่น้องงัวแม่ลูกสวยๆแบบนี้ นี่ลูกสาวครับ ราคายังต่อได้อีกเด้พี่น้องโคมนี่ 20,000แต่ว่าลูกอะสายบือเทียนนะครับพี่น้องนี่ เกิดสายบือเทียน ลูกตัวดี ตัวผู้กับตัวละ 12,000มีเบอร์ฝากพี่น้องมั้งครับผม <laughs> จำเบอร์ได้บ่065 743เท่าไหร่ครับ 6650เนาะของห้อยได้ครับ ห้อยมนตรีเนาะอยู่ว่าปีปทุมครับพี่น้องมื้อนี้ได้ ลูกมื้อนี้งัวผู้2โตวแล้วก็แม่ลูกครบละ 20,000 อ่ะพี่น้องนี่ครับ
เศร้ากลัวแต่ก็เลยเพิ่นก็ขายกัน
โอ้ อ๋อแม่กำลังมาต่อยอยากได้แม่ลูกครับบัดนี้เอา เดี๋ยวพาพี่น้องย่างมาสำรวจเรื่อยๆครับ นี่คนก็มาหาซื้องัวนะครับ วันอาทิตย์จะเป็นวันที่โอ้ผมเห็นพ่อพันธุ์ครับพ่อพันธุ์ตัว รอๆ เนี่ยเข้าไปเบิ่งก่อนครับพ่อพันธุ์รอๆเลยป๊าดขาใหญ่ๆครับ โอ้ของไผน้อครับตัวนี้ ตัวนี้ของไผน้อครับนี่
ขายแล้วครับ
โอ้เพิ่นขายแล้วติ อ๋อกำลังเฮ็ดใบ ขาใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ป๊าด ขา ขายจักบาทครับ 20,000
25,000
25,000
25,900เพิ่นขายกัน
25,900ขายกันเรียบร้อยแล้วป๊าดพี่น้อง
ไปทั่วทีปเลย
แดงบักใหญ่เลยครับพี่น้องนี่ ราคา อันนี้คือราคาขายเด้อพี่น้อง
ขานบ่ดีครับขานบ่ดี
โอ้เขาเอิ้นขามันเป็นหยัง
ขาสิงครับ
อ๋อ พี่น้อง
ก็เลยถือ
ตัวบักใหญ่เป็นหยังราคาพี่น้องต้องสังเกตว่า สูงประมาณ140อายุประมาณ2ปี แต่ว่าขาใหญ่ๆแต่ว่าลักษณะคือมันเป็นขาคอสิงครับพี่น้องเข้ามาสนามพี่น้องต้องสังเกตดีๆเอาเป็นหยังราคางัวคือถูกแท้ เราก็ต้องเบิ่งตำหนิหลายๆอย่างอันนี้เขาเรียกว่าลักษณะขาสิงครับขาคอสิง ขามันสิบ่งุบลงเนาะ นี่มันสิหงายเบิ่ง ลักษณะสังเกตครับพี่น้องขาหน้ากับขาหลังเอ๊ะขาสิงครับขาคอสิง ขาใหญ่แห้งครับพี่น้องตัวนี้ 25,900นี่คือขายกันแล้วครับเหมาะไปเฮ็ดแต่ว่ามันก็บ่มีผลหยังนะพี่น้องเอาไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงได้แต่ว่ามันก็เป็นตำหนิของนายฮ้อยที่จะมาให้ราคาถูก ตัวบักใหญ่ครับพี่น้องอู้ขาใหญ่ๆ นี่ลักษณะพี่น้องสังเกตขาคอครับขาหน้า
ตามพันธุกรรมเลยเด้อ
อ่ะ พี่น้องก็ได้ข้อมูลมาใหม่เด้อพี่น้องก็คือ นี่คือเพิ่นซื้อในราคาเนื้อเด้อพี่น้องเพราะว่ามันบ่สามารถที่จะไปเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตได้เพราะว่ายิ่งถ้าอายุหลายขึ้นน้ำหนักหลายขึ้นครับพี่น้อง มันจะนอนเลยอย่างเดียวเลยเนาะ นี่ครับขามันอาจจะรับน้ำหนักบ่ได้ 25,900 ครับสังเกตเอาพี่น้องนี่ ขาสิงครับ นี่ขามันจะแอ่นแอ่นมาจั่งซี้ครับนี่เบี้ยวมามันจะบ่จั่งซี้ แตกต่างกันนะครับขาหน้ากับขาหลัง ให้พี่น้องเบิ่งเปรียบเทียบหลายๆอย่างครับการมาตลาดก็ต้องเอานายฮ้อยที่เพิ่นรับประกัน แล้วก็เพิ่น แจ้งเราแจ้งข้อมูลว่ามีตำหนิตรงนั้นตรงนี้นะครับ นี่เขาเรียกขาคอสิง นี่ขาแอ่นๆแบบนี้ครับพี่น้องนี่ ขาสิงขาสิงครับพี่น้องขาคอสิงล่ะครับเป็นตำหนิที่เฮ็ดให้บ่สามารถที่จะเป็นพ่อพันธุ์ได้ในอนาคตนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมบรรยากาศซื้อขายก็นะครับพี่น้องกำลังต่อรองราคากันนะครับให้พี่น้องเบิ่งสายเนื้อสายขุนครับงัวผู้ครับตีราคาเนื้อเบิดเลยครับพี่น้อง บ่ว่าเป็นผู้เป็นแม่กุนงัวทอง อันนี้เจ้าของเพิ่นเจ้าตัวจักบาทครับแม่
ตัวละ10,500จ้า
11,500 บาทอันนี้คือราคาร้อง นี่คือราคาเอาไปขุนเอาข้าวเดียวพี่น้อง นี่สำหรับผู้ใดมีพื้นที่เลี้ยงครับ ตัวละ11,500ครับ อันนี้คือราคาห้องต่อรองได้ เอาไปแบ่งพูดก็บ่ขาด <laughs> แม่นบ่พ่อ แม่นว่าอันนี้คือชาวบ้านมาซื้อครับเพิ่นก็ยืนยันว่าเอาไปเฮ็ดพูดละพันเนาะ13ก็บ่คู่กันครับพี่น้องนี่ บ่มีขาดครับ คือตอนนี้มันราคามันถูกแรงเนาะพ่อเนาะ
แม่นราคามันถูก
มันถูกเหมาะสำหรับผู้ เอาไปเฮ็ดเนื้อ <laughs> นี่สายเนื้อสายขุนฝากเบอร์พี่น้องหน่อยครับผม
086
086
856
856
6571จ้า
6571เนาะของห้อย
หอยสำล้านจ้าจากบลบือเนี่ยจ้า
ห้อยสำลัน บรเบอร์เฮานี่เนาะ
จ้า
ขอบคุณหลายๆนะโชคๆมันครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวยามมาโซนนี้ครับเห็นกำลังต่อรองราคากันครับ
คุณนี่ช่วงว่าสิว่ามันยังชัด
ปลาท้องกี่เดือนเนาะครับตัวนี้
จั่งหวะ
ท้อง4 เดือนเพิ่นฮ้องเท่าใดครับ ห้อง29เนาะ โอ้เพิ่นเจ้าของเพิ่นกำลังต่อรองราคากันตัวใหญ่ครับเป็นแม่หัวโล้น ตัวใหญ่ นี่ครับ อ๋อ ห้อง29ท้องจักเดือนนะพ่อตัวนี้
4 เดือนแล้วครับ
4 เดือนท้องพ่อใดล่ะครับ
ท้องพออยู่บ้าน
พ่ออยู่บ้านเนาะ
แม่น
คมโตสูงประมาณ145บวกลบบวกบวกกันละ ห้องไว้29บ่ครับ ต่อรองได้เนาะ เอาเป็นลูกที่ใดครับนี่สองวะ
ที่สอง
ลูกที่สองครับนี่คือราคางัวทองในตลาดนะครับ29,000 บาท อีกบ่โดนก็ได้สองตัว ไปรอตะรุ่นเพจเอา กับราคา20,000กว่า เพราะว่านี่เป็นราคาห้อง29,000เนาะ มื้อนี้ได้มากตัวครับ
สองตัวครับ
สองตัวขายไป อันนั้นท้องบ่ เป็นงัวสาวเต เอางัวสาว <laughs> กำลังมาต่อรองงัวตัวนี้นะครับพี่น้อง โล้นๆแบบนี้แหละครับ เฮ้ย ฝากเบอร์พี่น้องได้ครับผมมีเบอร์บอก
083
083
359
359
0916
0916เนาะขอบคุณหลายๆพอจะโชคมัน
กันทละครับกันทละ
กันทละอยู่บ้านไหนกันทละครับ
อยู่บ้านเราครับบ้านเรา
บ้านเล่าบ้านไอ อ๋อบ้านเล่าบ้านสมศรีเนาะแถวนั้นเนาะ อ่ะพี่น้องนี่แม่ลูกขายกันเรียบร้อยกำลังเอาขึ้นรถ นี่25ครับขายกันเรียบร้อย25,000ได้ยินเสียงแว่วๆนี่ชาวบ้านก็มาหาซื้อวันอาทิตย์จะมาหลายครับพี่น้อง นี่บรรยากาศการซื้อการขายครับนี่ ให้พี่น้องเบิ่งภาพรวมนะครับ ก็ซื้อขายกันดีครับผู้ใดซื้องัวช่วงนี้ถือว่าเป็นหน้าที่ทองแหละครับพี่น้องซื้อเป็นเงินเก็บซื้อเอาหวังผลระยะยาวเอาได้อครับพี่น้องบ่แม่นว่าซื้อมื้อนี้ อีกเดือน2เดือนขายครับราคามันยังผันผวนอยู่ รอเบิ่งสถานการณ์ราคาตอนนี้มันสิเป็นจั่งใด แต่ว่าถ้าระยะยาวจั่งใดก็บ่ขาดทุนล่ะครับเพราะว่าเราซื้อตอนมันถูก เราซื้อตอนราคาเนื้อครับ แต่ว่ามาตลาดพี่น้องก็ต้อง <laughs> สังเกตเอาพี่น้องดูตำหนิต้องดูตำหนิหลายๆอย่างครับ บ่ว่าจะเป็นขาทกขาถอนหน้าด่างหางดอกซี่โครงสุด คอเสือขาคอเสือเขาเอิ้นน่ะ นี่คือจั่งงัวผู้ตัวนี้แหละครับ นี่คอสิงคอสิงครับพี่น้องโอ้ผมจำเว้าผิดครับขออภัยคอสิงหรือสายบือเทียมสายบือเทียนเขาเอิ้นสายบือเทียนแม่ลูกคมนั้นถูกๆก็ต้องผิดปกติแหละครับพี่น้องต้องสังเกตเอ๊ะเป็นหยัง งัว ตัวงามๆตัวแม่ลูกสวยๆเพิ่นคือขายถูก เราก็ต้องสังเกตเอา นี่บรรยากาศการซื้อการขายพี่น้อง ก็พยายามเฮ็ดคลิปดีๆแหละพี่น้องแล้วก็สอดแทรก ข้อคิดแล้วก็แนวทางการเลี้ยงครับพี่น้อง ช่วงนี้ถ้าถามว่า เหมาะเป็นตาซื้อเลี้ยงบ่ครับผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเหมาะที่จะเลี้ยงครับพี่น้อง อีกอย่างนะครับพี่น้องบางตัว งัวตัวใหญ่นะครับ แม้แต่งัวท้องขายราคาเนื้อนะครับพี่น้องเพราะว่า ถ้าเราสิบอกว่าขายราคาวัวท้องเนี่ย บาง นายห้างเพิ่นบ่ซื้อครับงัวท้องเพิ่นบ่ซื้อ บางคน อันนี้คือฮ้อยบางคนนะครับเพิ่นก็บอกว่าต้องบอกว่าบ่ท้อง <laughs> ก็มีครับ บอกว่าเป็นงัวเนื้อบ่ท้องทั้งๆที่รู้อยู่ว่ามันเป็นงัวท้องแต่ว่าต้องบอกว่ามันบ่ท้องครับเพิ่นจั่งเอา เพราะว่าเพิ่นซื้อในราคางัวท้องเอ๊ยงัวเนื้อ ครับคันบอกว่างัวท้องนายห้างเพิ่นก็สิบ่เอาครับ นี่คือเรื่องจริงครับงัวท้องขายราคาเนื้อ แตกต่างจากว่าเราขายนำบ้านครับคันบ่ท้องพ่อแม่พี่น้องบ่ซื้อแต่ในสนามคือถ้าท้องนี่ซื้อยากครับ <laughs> เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นไอ้นายห้างครับนายห้างพวกเขียงเนื้อล่ะครับมาเอา เพิ่นก็ตีราคาเนื้ออย่างเดียวคันท้องนี่เพิ่นบ่เอาซึ่งเพิ่นบ่อยากฆ่างัวท้องแล้วก็มันก็บ่ได้เนื้อพร้อม หลายๆอย่างครับพี่น้องเข้ามาตลาดก็ต้องศึกษา ข้อมูล นี่วิเคราะห์ดีๆครับพี่น้องสังเกตครับสังเกตราคากับตัวงัว ว่าเป็นหยังมันถูกมันแพง ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะครับสถานการณ์ราคาตอนนี้ ก็ รู้สึกว่าหลายๆพื้นที่ครับราคางัวขยับขึ้นนะครับขยับขึ้นทุกพื้นที่ครับพี่น้องชาว YouTube ที่ผมรู้จักหลายๆช่องครับพี่น้องคุยกันก็ราคาหลายๆตลาดบ่ว่าจะเป็นแถวศรีสะเกษแถวเชียงหวางแถวยโสธรครับพี่น้องตลาดบ้านหันตลาด ร้อยเอ็ดครับราคาขยับขึ้นนะครับพี่น้องราคาขยับขึ้นก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่จะเฮ็ดให้พี่น้องมีกำลังใจในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ทุก ธรรมดาครับ งัวควายครับมันถึงจุดสูงสุดมันก็ต้องลงมันเป็นกลไกของการตลาดครับเมื่อ จำนวนมันหลายแต่ว่าคนซื้อมันยังเท่าเก่ามันก็ต้องราคาถูกเป็นธรรมดา จนกว่ามันสิระบายออกได้ พี่น้องจนกว่ามันสิเบิดพู้นล่ะราคายังงัวควายมันสิจั่งสิค่อยขยับขึ้นซึ่งก็เป็นกลไกตามกลไกตลาดปกติครับบ่มีหยังผิดปกติเลยครับพี่น้อง พอมันขึ้นจนสูงสุดแล้วมันก็ลดลงเป็นธรรมดา แต่ว่าผู้ใดซื้อช่วงนี้ครับพี่น้อง <laughs> อีก1ปีได้กำไรแน่นอนครับอันนี้คือผมฟันธงครับ สำหรับมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ